สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงให้ฟังนะคะ ชื่อเพลงว่าเกิดมาเพื่อฮักอ้ายนะคะ มอบให้ใครคนหนึ่งที่เรารักและก็ห่วงใยตลอด แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเรารักเขาขนาดไหน เชิญรับฟังได้เลยนะคะ ไม่มีดนตรีนะคะ อยากสิถามหัวใจเจ้าของ เป็นหยังต้องทนเสียใจ ในเมื่อคนไว้ใจมีใครอื่น กอดน้ำตาแทนหมอน นอนเจ็บช้ำกล้ำกลืน พอสะดุ้งตื่นก็คิดฮอดเขา คงเป็นเวรหรือกรรมอิหยัง ที่นางนั้นเฮ็ดเอาไว้ สิหนีไปทางใดก็บ่มุมเจ้า ได้แต่หายใจคอย อ้ายหวนคืนมาเว้า ถ้อยคำเก่าๆมาเว้าใส่หู น้องเกิดมาชาตินี้เพื่อฮักอ้าย คันสิตายก็ให้ตายคาอกพี่ เขาให้น้องเกิดมาฮัก คนหลายใจจังพี่ คันบ่ตายจากนี้คงบ่ลืมอ้าย อย่าสิถามหัวใจเจ้าของ เป็นหยังต้องยอมเขาหลอก น้ำตาไหลปอกปอกก็เฮ็ดใจได้ ย้อนว่าฮักอ้ายแฮง จึงแข็งใจรออ้าย อิ่มแล้วค่อยเห็นใจคนคนนี้ น้องเกิดมาชาตินี้เพื่อฮักอ้าย น้องเกิดมาชาตินี้เพื่อฮักอ้าย ขอบคุณค่ะ